วัสดีเพื่อนๆชาวมดทุกคนด้วยนะครับ ผม PETER วันนี้ผมจะมาสอนการลงทะเบียนและการเตรียมตัวในการเล่นป่าฝนนะครับ อย่างแรกเลยคือการลงทะเบียนป่าฝน เราต้องกดเข้าไปในศูนย์กิจกรรมนะครับ พันธมิตรการเดินทางป่าฝน เราสามารถลงทะเบียนได้ในวันพุธนะครับ R5 และ R4 สามารถลงทะเบียนได้ จะต้องมีสมาชิกที่ออนไลน์เกิน 30 คนนะครับ ในพันธมิตรของเรา กดลงทะเบียนได้เลยครับ จะมีเวลาให้เราเลือกนะ คนไทยส่วนมากอาจจะเลือกผิดนะครับ ไปเลือกวันศุกร์เนี่ย อันนี้ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เวลาเนี้ยมันเป็นเวลา UTC เราสามารถดูเวลา UTC ได้นะครับ วิธีดูเวลา UTC ก็คือ ให้เรากดไปด้านล่างครับ Action อาณาจักร กดเข้าไปเลย นี่แล้วก็ขวาบนจะเป็นรูปปฏิทินนะครับ กดเข้าไปแล้วก็มันจะมีเวลาบอกเราอยู่ นี่เวลา UTC ดูด้านล่างนะครับ ถ้าเขียนว่าเวลา UTC เนี่ย ตอนนี้ 4 AM น่าจะ 4 AM เพราะว่าเวลายังไม่ถึงเที่ยงนะครับ เนี่ยเราก็ดู ตอนแรกเวลา 11 UTC ใช่ไหมเวลาแรก เราก็เลื่อนหาครับเนี่ย 11 UTC อยู่ตรงนี้นะ แล้วกดเปลี่ยนด้านล่างเลยครับ 11 UTC เป็น 6 โมงเย็นนะครับ 18 PM ถ้าเราเลือก 11 UTC ป่าฝนเราจะไปเริ่มตอน 6 โมงนะครับ 6 โมงเย็น แต่ถ้าเราเลือก13 UTC ถ้าเราไปเลือก 13 UTC เราก็มาดูได้เลยครับ เนี่ย 13 UTC อยู่ตรงนี้ ก็จะไปเริ่มตอน 2 ทุ่มนะครับ เวลาไทย แล้วนี่ แล้วก็ส่วนมากจะเลือกผิดนะครับ ไปเลือก20 UTC อันนี้ไปโผล่ตี 3เลยนะครับ เนี่ย 20 UTC อยู่ไหน อยู่นี่นะ 20 UTC นี่ตี 3เลย ดังนั้นดูดีๆนะครับ ถ้าคุณไม่อยากไปเล่นตอนตี 3แล้วก็ การเตรียมตัว เดี๋ยวผมลงทะเบียนก่อนนะ นี่ผมจะเล่น 2 ทุ่มนะ ผมลงทะเบียนละ เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พันธมิตรลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้ว อย่างที่2คือการเตรียมตัวในการเล่นป่าฝน สำหรับการเล่นป่าฝนนี่จะแบ่งเป็น2หน้าที่นะครับ สำหรับหน้าที่แรกก็คือ ลงต่อสู้เพื่อนที่เก่งๆของเราเนะ่ะ ให้ลงไปยึดป้อม เดี๋ยว วัน วันศุกร์เดี๋ยวผมจะทำคลิป ตอนเล่นป่าฝนมาอีกคลิปหนึ่งสอนเล่นป่าฝน ผมจะเล่นให้ดู ตอนนี้คือเราต้องเตรียมตัวก่อน ผมจะเตรียมตัวสำหรับ แบบที่2นะสำหรับคนที่เก็บแต้ม ป่าฝนนี่เราจะชนะได้โดยการเก็บแต้มนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวก่อน อย่างแรกก็คือ นิสัยครับ ให้ใช้นิสัย การปลูกครับสำหรับคนที่จะเก็บแต้ม เพราะว่า นี่มีความจุกองทัพมดบวก 100% แปลว่าเราจะได้แต้มเพิ่มในการเล่นป่าฝน 100% ครับ ตอนเราเก็บแต้มส่งทัพไปเก็บแต้ม แล้วก็ ในสถานที่ประมวลผลทรัพยากร กดเข้าไปเลยครับ Future Class Feature Class ใส่นี่ความเร็วเดินทัพรวบรวม 20% จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นครับ ทัพของเราวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็ ความจุรวบรวม 20% ความจุนี่ก็เราจะได้แต้มเพิ่มอีก 20% นะครับ ในการ รวบรวมแต้ม แล้วก็ทัพของเรา เราจะต้องมีมด T2 ครับ อันนี้ทัพหลักเลย ถ้าใครจะไปยึดต้นไม้ก็จัดทัพหลักไว้ จัดมด ยิ่งเรามีมดเยอะเราก็ จะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ มด T2 เนี่ยเอาไว้เก็บแต้ม ความจุ 19M เนี่ย แล้วก็เอาไปเก็บดอก เก็บแต้ม แล้วก็ในวิวัฒนาการ ฟักมดลำเลียง อันนี้ก็ สำคัญนะครับสำหรับคนที่จะเก็บแต้มเพิ่มความจุของมดลำเลียง 100% ก็คือเราจะได้แต้มเพิ่มอีก 100% นะครับ ตอนเราเก็บดอกไม้ เก็บแต้มดอกโคม เดินทัพรวดเร็วก็จำเป็นนะครับ 100% นี่ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น เก็บดอกได้เร็วขึ้น สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ